ไหนน้องไม้แก้ว
ผีแม่ชีมาขอยืมที่โกนโกนผมแล้วก็ที่ตัดผมนำ
ผีเมซี่ผมยาว
ผีแม่ชีผมยาวมาขอยืมที่ตัดผมผีแม่ชีบอกว่าเฮ็ดเพิ่นไปให้เพิ่นนำผมเพิ่นยาวแล้ว เอาที่ตัดผมไปให้เพิ่นแหน่
โอ้เพิ่นมาขอบ่
เพิ่นมาขอเพิ่นเพิ่นบอกว่าเฮ็ดที่ตัดผมหาย
เฮ็ดมีดตัดผมหาย
จ้ะ
เลขสามตัวสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งเลขสองตัวนั่นเก้าห้าเก้าห้าครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับก็มีเลขชุดเก่าของน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเลขชุดเก่าของน้องไม้แก้วครับเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งตัดหน้าตัดหลังเหรียญครับท่านผู้ชมเก้าห้าหนึ่งกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม
ขอบคุณน้องไหมแก้วแล้วก็ขอบคุณบ่าวแอมมากนะคะ ที่นำความฝันดีๆมาให้ฟังนะคะ ความฝันเป็นเรื่องของปรัชญาเป็นปริศนานะคะ เป็นปรัชญาที่เราจะต้องมาแปลความฝันนะคะ เราเห็นตัวเลขอันนั้นแล้วเราจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เราต้องมาแปลความกันก่อนนะคะ ดร.แต๋วรู้ไงคะว่าเราจะต้องแปลความ เพราะว่าเรียนมาด้านนี้ก็จะจะต้องหาคำตอบให้ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขอันเนี้ยเขามาเพื่อให้เราไปหาคำตอบให้ได้นะคะ ก็ดร.แต๋วก็หาคำตอบได้แล้วนะคะ เพียงคือแต่ละคนอาจจะเห็นเลขแล้วก็คิดว่าใช้ได้ อ่า ก็ ก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับดร.แต๋วจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นั้น ดร.แต๋วจะต้องมา มา มาแปลความฝันก่อนนะคะ เพราะว่าความจริงมันต้องเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ แล้วดร.แต๋วรู้ความลับของความฝันไงคะว่าความลับนั้นนะมันมีหัวใจอยู่ในนั้นนะคะ หัวใจถ้าใครรู้หัวใจนะคะ คนนั้นก็จะชนะนะคะ ขอบคุณน้องไหมแก้วแล้วก็บ่าวแอมมากนะคะ ที่เล่าความฝันให้ฟังความฝันของน้องไหมแก้วนะคะ จะเป็นเรื่องของผี ผีแม่ชีผมยาวนะคะ ไม่ได้ตัดผมมานานแล้วก็มาขอยืมมีดโกนแล้วก็มีดตัดผมนะคะ เพราะว่าบอกว่าแบบไม่ได้ตัดผมมานานแล้ว เลยผมยาวแล้วก็มากับผีแม่ลูกอ่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นผีอ่าผีแม่ชีนะคะ ก็เขียนเลขให้น้องไหมแก้วนะคะ เขียนเลขสองเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้านะคะ ตอนอ่าวันเนี้ยวันเนี้ยเขียนสองเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าเพราะเขาเคยเขียนไว้ เขาเคยเขียนไว้มาครั้งก่อนนะคะ คือเขามีการฝันมาหลายรอบแล้วแหละ แล้วก็เคยเขียนให้คือเก้าห้าหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์นะคะแปดศูนย์อ่าเขาเขียนให้ไว้กันแบบนั้นนะคะ ฝันของไหมแก้วจะเป็นเรื่องของสตรีที่โลกลืมนะคะ สตรีที่โลกลืม ตอนแรกดร.แต๋วก็ยังไม่รู้หรอกนะคะว่าเป็นเรื่องของสตรีที่โลกลืมอ่าแต่พอมาสืบค้นเรื่องของแม่ชีปุ๊บอ๋อรู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ชีเป็นข่าวพาดหัวเลยนะคะ จั่วหัวว่าภิกษุณีแม่ชีโลกของผู้หญิงที่ถูกลืม เขาก็พาดหัวว่าเสียดายรัฐบาลและมหาเถรสมาคมทิ้งสตรีกลุ่มนี้ไว้ข้างหลังแบบไม่ใยดี เป็นกลุ่มสตรีที่สังคมไทยลืมหรือถูกกระทำให้ลืมอ่าพาดหัวไว้อย่างนั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ มีการพาดหัวข่าว จากหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะอ่าแล้วทีนี้คัดมาบทความหนึ่งนะคะก็คือ เห็นแต่บทบาทพระเมธีธรรมาจารย์ หรือเจ้าคุณประสานในฐานะอนุกรรมาธิการศาสนาที่จะผลักดันร่างพรบแม่ชีตอนนี้ยังไร้วี่แวว หรือภิกษุณีเป็นของแสลงในวงการสงฆ์มหาเถรสมาคมห้ามเอ่ยถึงการเกิดขึ้นและแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดท่ามกลางความคลุมเครือของกฎหมายตอนนี้คนกลุ่มนี้เป็นอยู่อย่างไรไม่มีใครเอ่ยถึงอ่าอันนี้เป็นการคัดลอกข้อความมานะคะอ่าก็หมายความว่าฝันของน้องไหมแก้วอะที่เกี่ยวกับ ผมยาวนะคะผมยาวก็คือหมายถึงผมยาวนี่ก็คือลืมไงคะอ่ารัฐบาลเนี่ยแล้วก็มหาเถรสมาคมทิ้งสตรีไว้อันนี้นะคะแบบแบบไม่ใยดีเลยนะคะพอไม่ใยดีปุ๊บเขาก็เลยผมยาวนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่ามีดหายเขาก็เลยมีดหายเนี่ยเขาก็เลยจะต้องมาขอยืมน้องไหมแก้วมาขอน้องไหมแก้วนะคะก็หมายความว่าสตรีที่โลกลืมก็คือแม่ชีนะคะแม่ชีภิกษุณีนะคะที่ถูก รัฐบาลแล้วก็มหาเถรสมาคมนะคะลืมนะคะอ่าแล้วทีนี้แม่ชีคนนั้นเขาก็เขียนเลขไว้ให้คือสองเก้าหนึ่งนะคะสองเก้าหนึ่งกับเก้าห้าอ่าเราก็มาดูซิว่าเออสองเก้าหนึ่งและเก้าห้าเนี่ยใช้ได้ไหมอ่าบางคนก็ จะเอาไปใช้เลยก็ก็เอาไปซีเนาะใครจะไปว่าอะไรนะสองเก้าหนึ่งทีนี้สองเก้าหนึ่งอ่ะดร.แต๋วมองออกนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ไปเจอบทความมาไงคะก็คือที่เขาบอกว่าสองเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็คือตรงนี้ไงคะโควิด สิบเก้า ไงอ่าเขาบอกว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยห้ามเอ่ยถึงเลยนะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าภิกษุณีเนี่ยเป็นของแสลงเลยนะคะเป็นของแสลงก็คือห้ามห้ามเอ่ยถึงเลยนะคะอ่าเป็นของแสลงนะคะก็คือโควิดอ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าตรงนี้นะคะแล้วเขาบอกว่าเก้าสองหนึ่งอ่าก็คือบทความนั้นนะบทความนั้นนะเขียนเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบสามอ่าเราได้เลขใช่ไหมคะสองเก้าหนึ่งอ่ะเรายังจะซื้อไหมอ่าเรายังจะซื้อไหมอ่าก็อยากซื้อก็ซื้อไปเนาะอ่าแล้วทีนี้เก้าห้า เก้าห้าคืออะไรเอ่ยเก้าห้าก็คือถ้าเอาเก้ามาบวกกับห้าก็คือสิบสี่ก็คือวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าวันเข้าพรรษาก็คือวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอ่าเขาก็ต้องมี ฝันเนี้ยฝันเนี้ยเขาจะพูดถึงเรื่องของพระเรื่องของชีนะคะเขาก็เลยมีวันเข้าพรรษานะคะวันเข้าพรรษาอ่าแล้วทีนี้ เราอะเราอะเป็นสตรีที่โลกลืมอ่า แล้ววันวันสตรีที่โลกลืมคือใครล่ะอ่ะก็ต้องก็ต้องนี่เลยนะคะรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนะคะเพราะว่าร้องเพลงสตรีที่โลกลืมอ่ารุ่งฤดีเนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นนักร้องพระราชทาน เป็นสตรีที่โลกลืมเป็นสตรีที่ร้องเพลงสตรีที่โลกลืมเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นนักร้องเพลงไทยสากลรางวัลพระราชทานแผ่นเสียงทองคำเลยนะคะจากเพลงบัวขาวปีสองพันห้าร้อยสิบสี่อ่าเลขสิบสี่ใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยไอ้สิบสี่อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเลขห้าเนี่ยเนี่ยห้าบวกห้าบวกเก้าเนี่ยได้สิบสี่ก็คือตัวนี้นะคะแล้วก็หลานย่าโมก็คือสองห้าสองสอง สองห้าสองสองนี่จะบอกให้ว่าจะบอกให้ว่าเลขสองห้าสองสองเนี่ย เป็นเลขบัตรประจำตัวดร.แต๋วนะคะเพราะดร.แต๋วเกิดปีเกิดวันที่ยี่สิบสองนะคะแล้วก็มีบัตรประชาชนบัตรประชาชนลงท้ายด้วยห้าเก้าหนึ่งอ่าเหมือนเลขที่ ผีเขียนให้น้องไหมแก้วเลยนะคะห้าเก้าหนึ่งแล้วทีนี้แล้วทีนี้บัตรประชาชนดร.แต๋วหายซะด้วยสิเพิ่งรู้ตัวเมื่อเย็นนี้เองนะคะว่าบัตรหายอืหรือว่าจะหรือว่าจะมาบอกเรานะคะเพราะว่าเลขสิบสามเลขสิบสามลักหายของดรดอกของดร.แต๋วนะหายเพิ่งรู้ตัวเมื่อเย็นนะคะหรืออาจจะเป็นเลขสิบสามเกี่ยวกับสตรีที่โลกลืมก็คือรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสเนาะ ทีนี้คนหน้าเดิมอ่าตอนแรกน้องไหมแก้วเขาก็ฝันเห็นผู้หญิงผมยาวนะคะผมยาวก็เป็น เป็นผู้หญิงผมยาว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 แล้วก็ปิดหน้าบังหน้าไว้นะคะอ๋อ คือตอนที่เราแปลความฝันไว้อันนั้นหมายถึงน้อง อะไรนะคงทอง อะไรสักอย่างนึงอะ อ๋ออ๋อเขาเรียกว่าคนคนเคยเห็นหน้านะคะเป็นเป็นเพลงของน้องดวงตาคงทองนะคะสงสัย ใครเนาะเคยเห็นหน้า อ่าใครนะเคยเห็นหน้าแต่ตอนเนี้ยเราจะเราจะมาแปลความฝันอีกรอบหนึ่งจะเป็นเพลงคนหน้าเดิมของรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่งฤดีถึงแม้ว่าจะเป็นดวงตานะคะก็เกิดเลขสิบสามเหมือนกันเลยนะคะฮะเห็นไหมแปลกไหมคะแล้วก็แล้วก็เก้าห้าหนึ่งนะที่ดร.แต๋วบอกไงว่าเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของดร.แต๋วไงคะเป็นเลขสิบสามหลักไงแล้วทีนี้แปดสิบ แปดสิบอาจจะดูให้ว่าแปดสิบคืออะไร แปดสิบตามที่บอกนะคะก็คือปีที่รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนะคะมาทำการแสดงเขาเรียกว่าเป็นนักร้องนะคะเป็นนักร้องอ่าแล้วก็ ร้องเพลงเรื่องเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลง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 อ่าก็มีจะมีคนฝันเรื่องเกี่ยวกับกินเหล้าสี่สิบนะคะเขาก็หมายความว่าอ๋อ รุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนี่เองถ้าใครที่แบบไปซื้อเหล้ากินนะอุ้ยจะกินเหล้าจะกินลาบจะกินลาบวัวจะกินอะไรนะคะอ่าเพลงเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงก็คือรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนะคะเลขเดิมนะคะก็คืออ่ารุ่งฤดีเนี่ยเกิดวันที่สิบสามมีนาคมสองพันสี่ร้อยแแปดสิบเก้า อายุ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า นะคะ เห็นไหมได้เลข แปดเก้าเก้าแปด มาอีกแล้วเห็นไหมคะแล้วก็ได้เลข สิบสาม อ่าเรามีเรามีเลขของเราเลยนะคะ เรามีเลขตามหลักฐานเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เลขเดิมเลยนะคะ เลขเดิมก็คือเลข สิบสาม นะคะ แล้วก็ เจ็ดแปดเก้า หรือไม่ก็ แปดเจ็ดเก้า อะไรก็แล้วแต่นะคะ เลขเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ